อันหลายหลายเออแทนเป็นยังไง
ที่จริงตอนนี้ก็เริ่มคุยกันถึงแบบว่าเรื่อง part โชว์แล้วครับว่าแบบเฮ้ยใครจะมาเป็นแขกรับเชิญ ใครจะมาบ้าง แบบว่าจะมีโชว์ part ไหนยังไงบ้างครับผมสถานที่ก็เลือกกันไปแล้วด้วยครับ
อย่างเรื่องสถานที่ที่สรุปหรือยังอะไรนักข่าวแฟนคลับ
เราเรา
สรุปแล้วแต่ว่าเดี๋ยวเราประกาศแล้วกันครับ
เราเราให้ใครเป็นคนตัดสินใจกับเรื่องแบบนี้อะส่วนใหญ่แล้ว
ก็ก็จะตัดสินใจร่วมกันครับผมก็จะเป็นทั้งพี่กิ้นแล้วก็พี่เบลครับก็จะมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ
อืม วางแผน
Space มันจะใหญ่ยิ่งขึ้นไหมคะหรือว่า
ก็ใหญ่นะ
อ่า
ใหญ่ใหญ่แบบ พี่ว่า
ว้าวเลย
จะพูดยังไงดีอ่ะ คืออยากจะพูดไงแต่พูดไม่ได
เอา feel ใบใบอ่ะ feel ใบ้ใบอ่ะ เออ
พี่เคยไปเล่นที่นี่แล้ว พี่เคยไปเล่นที่นี่แล้วครับผม
งั้นราชมังก็หมดสิทธิ์แล้วสิ
สองปี มันร้อนไงมันหน้าฝนเดี๋ยวเออเดี๋ยวกลัวแฟนๆปีอ่ะ
อ่า เอางี้จุคนได้ประมาณเท่าไหร่
มากกว่า Impact
ว้าย
แต่แต่
เห็นป่ะมันจะไปยังไงอ่ะนี่ก็หลุดไปเรื่อยแล้วเนี่ย
แฟนคลับ
ติดตามรายละเอียดครับผม พูดเหมือนรู้เลยอ่ะพี่
อ่า ไอ้เฉลยแล้วนะ
นี่คือเฉลย
อ๋อก็เฉลยไปแล้วนี่ ไม่รู้จำไม่ได้
อ่า
ร้อนมาก ร้อนมากพี่ว่าแอร์ที่เนี่ยเสีย
ถ้าถ้าเปิดมาขนาดนี้
เบลอร์ไปหมดแล้วเนี่ยพี่ก็มาหลอกถามหนูจนหนูเบลอร์อะ
ไม่มีอะไรไม่โป๊เท่าไหร่ไม่โป๊เท่าไหร่เออ
ไม่มีโป้เลยถ้าเปิดมาขนาดนี้มันต้องมีแล้วแหละ
ไม่รู้เรื่องหนูไม่รู้เรื่องปวดหัวแล้ว เป็นลม
แสดงว่ามันมีลุ้นมากๆเลยใช่ไหมคะสำหรับคู่อะไรใด
รอติดตามรอติดตามแล้วกัน อ๋อมึนไปหมดแล้วเนี่ยพี่
อ่ะ
ก็จริงๆแบบเราถ่าย เค วี เราถ่ายแบบว่าชิ้นงานทั้งหมดของคอนเสิร์ตเนี้ยไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วครับผมก็รอติดตามแล้วกัน จริงๆพี่ว่าคอนเซ็ปต์มันคือ Double Trouble นี่แหละครับผมหมายความว่าแบบ บิลกินก็เป็นตัวปัญหาคูณสอง
อ๋อเหรอ
ไม่เกี่ยวอะไรกับพี
ๆหรือว่าเขาไม่มีสิทธิ์ออกเสียงเลย
เราคิดเลยไง
เขาไปไป final ที่พี่เบลครับผม
อ่ากินเขามีแย้งไหมคะ
พี่เบลเป็นคนเลือก กินไม่มีแอร์ครับกินเขาตามใจ
อ๋อเหรอ
ก็ลองอยากดูสิ
เออจะทำไมเขาจะทำไมคะ
ก็ไม่ทำอะไร
เออ